สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าตลาด Kuromon Market นะคะ ตลาดขวัญใจคนไทยทุกคน แล้วก็ จะพาเดินดูว่าช่วงหลังโควิด ช่วงนี้แบบ kuromon เงียบมาก จะเป็นยังไงจะเหมือนกับที่เพื่อนๆเคยมาก่อนหน้านี้ไหมที่ยังไงไปดูกันเลย เย้
เย้
ตัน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  ตัน ดูร้านหลายร้านปิดอะเงียบเนาะคิงคองเนาะชิซุกะเนะ
人少ないね。
นี่ตกสกุไนเนะ ดูแบบ ร้านข้างๆที่แบบยังมีขายอยู่ก็แบบ เงียบเหงาอ่ะ ดูดิ <laughs> คือร้านหลายร้านอะก็ปิดแบบ ปิดไปเลยอ่ะ ดูเงียบมากนี่วันอาทิตย์นะคะ ปกติช่วงก่อนโควิดนี้คือแบบ ไม่ได้เดินอ่ะ <laughs> นี่ก็ยังเปิดอยู่นะ ซูชิไหม ฟุกุ
そうだね。
เย้
車、
กุลมอง
マーケ、こっち行くんか。
มาร์เก็ตโตแล้วจะมีฝั่งโน้นก็คือ
あ、こっちもいいな。こっちはないな。
เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้เดินตรงไปเรื่อยๆเราจะไปเริ่มมาจากข้างหน้าเลยไหม อันนี้เราก็เดินมาจนถึง ข้างหน้าแล้วนะคะ ไปเลย ไปเลย หอม หอมเครื่องแกงร้านฝันสับปะรดมากอีนี่เลยเนี่ย
いい匂いが。
อันนี้ที่เราซื้อ นี่อันนี้ซื้อร้านนี้ เดี๋ยวจะไปซื้อลูกชิ้นนะ
と、貝柱、アスパラエビ、
คอนเยอะ
コーン。
คอนはい
はい、それでお願いします。
安いね。
どこちに。
ลูกชิ้น
ああ、袋お願いします。すいません。
กินเลยไหมอิมาทาเบรุ
こちゃん食べる。
いいよนี่ร้านยาบางร้านก็ยังเปิดอยู่
こちゃん
เราซื้อลูกชิ้นมาแล้ว
食べる。
ちょっとそこここもいい
でも、動かないの。食べないの。
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเรากินข้าวไม่ลงอ่ะ นี่ก็ได้ นี่ เป็นร้าน ขายของจุกจิกตุงติง ก็ฝั่งนั้นก็เงียบๆเนาะあ、これは僕の好きな歌だ。うん。うん。うん。โอ้ นี่ร้านอะไรเนี่ย เนื้อ มันเขาจะมีบริการย่างเนื้อให้ด้วยอะ โอ้ เนื้อ これすごいね。อันนี้ร้านนี้ปิดอะโอ้อีนี่อ่อย อันนี้ตลาดผักสด ไปดูผักกันไหม อีโกกะโกโกะ อันนี้ทุกคนหลายๆคนน่าจะเคยเข้ามา ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากผัก เราไปดูกัน โอ้ขนมปัง เอ้ยถ้ามาในร้านนี้คือเขาเปิดมานานแล้วว่าทุกคนน่าจะเคยได้เข้าแวะเข้ามานะ ก็คือเป็นซูเปอร์อะ เอ้ยทุกคนเราชอบอันนี้อ่ะ ถ้ามาเราแนะนำให้ซื้อนะ เราไม่เคยกินรสโกโก้เลยอ่ะ เราชอบอันนี้มากอิจิโกะ อร่อยเว้ย นี่กาแฟ อร่อยจริง ถ้ามาเจอนะแนะนำให้ซื้อเลย เอ้ยอันนี้เราชอบ เป็นทัปปิโอกะ เป็นเหมือนเม็ด อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เม็ดสาคู <laughs> เม็ดสาคู กับอันนี้อะไรอ่ะ แอล <laughs> เป็นเม็ดสาคูกับกะทิอร่อยเว้ย มีแยมขนมปังขาย ที่นี่ก็น่าแวะนะราคาก็ถือว่า โอเคนะ ดูนมเมื่อกี้ก็91ก็โอเคอะราคาไม่ได้แบบแพง ไม่แพงก็ราคาก็เท่าๆกับ ที่เคยตลาด ตลาดเลยวะ เท่าๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่อื่นนะคะ อันนี้ก็แวะเข้ามาด้านในก็ได้นะ มีเส้นอุด้งนู่นนี่นั่นขายเนาะ โอ้ย ดูซูชิสิ อยากกินไหม อยากกินเราหรือเปล่า พนักงานว่าอีนี่มันเป็นบ้าอะไร <laughs> เป็นแกงกะหรี่300 เยน นี่ก็ โดยรวมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็คล้ายๆกับซูเปอร์ที่เราพาเดินก่อนหน้านี้ก็ ง่ายๆเดี๋ยวเราออกไปเดินดูข้างนอกกันดีกว่า กิงคองอยู่นี่ ไอ้กิงคองこれ面白いね。
うん、お好み焼き。
お好み焼き買いますもいいよ。
はいな。
うん、ซื้อก็ได้อะ268円だから。うん。ตรงนี้ร้านเนี้ย ไอ้นี่ยี่ห้อนี้ดังเว้ยโคโนมิยากิ広島の
おう。
うん、広島お好み焼き。はい、買っていいよ。お。うん。これ何？ピクルス。買うん？うん、กิงคองได้ของแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเอ้ยถ้ามาที่ Kuromon แล้วก็ซื้อของที่นี่ก็ได้นะเจี๊ยกว่าเจี๊ยกกับพี่คิงคองอะเวลาเราไปเที่ยวกันเราจะแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อให้แบบรอจนถึงวันสุดท้ายให้ไปถึงตลาดแบบโอมิยาเกะร้านขายโอมิยาเกะก่อนแล้วค่อยซื้อแล้วประเด็นก็คือไม่มี <laughs> มันไม่มีของที่เราอยากได้เว้ยก็เลยแบบ แฮะโฟกัสเรา มันไม่มีของที่เราอยากได้อะก็เลยแบบถ้าเจอแล้วก็ แจกว่าในความคิดของแจนะก็รีบซื้อดีกว่า เย่ไปกันต่อ ลา ไปเราออกไปข้างนอกกันเลย ปลาสดๆก็กินกันซื้อที่นี่แล้วก็กินที่นี่แหละ อ๋อเราหิวข้าวเราปวดท้อง เราออกมาแล้ว อุนากิไหม โอ้กุ้ง ตัวเบ้อเริ่มเลยปูขน ปลา ก็ยังมีบางร้านก็ยังเปิดอยู่ บางร้านก็ปิดไปแล้ว ก็เงียบๆเนาะดูไม่มีคน พี่ฮิงคองบอกว่า <laughs> คือแบบหลายๆร้านที่นี่เขาแบบเขาถ้าเราไม่ซื้อของแล้วเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายวิดีโอ If we don't buy anything they don't want us to take a video だね
おう。
ก็ขอโทษด้วยนะเราอาจจะแบบว่า ถ่ายแบบเร็วๆเราไม่อยากโฟกัสกับของที่อยู่ข้างๆเยอะมากเดี๋ยว โอ้ฟุกุ ซูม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  ฟุกุ ปลาปักเป้า
ด้านหลังเราแค่ขวา
อ๋อนี่ร้านเม็ดกาแฟนี่ก็เปิดนานแล้ว ดูนี่เงียบเนาะ ดูตรงนี้เคยเป็นไดโกกุแล้วก็เปลี่ยนไปหลายรอบมากเลย ดูดิ เงียบเนาะเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวให้หมุนดูรอบๆว่าแบบ เอ้ย มันเงียบจริงๆ เจี๊ยก็ไม่เคยมาซื้อไม่ค่อยได้มาซื้อของอะไรใน kuromon นะส่วนมากเวลาเรามา kuromon เราก็คือเราจะไปตลาดคนไทยเว้ยซึ่งอยู่ข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยวพาไป <laughs> แต่นี่อยู่ตรงนี้
<laughs>
เอ้ยเราอยากได้หอมแดงอะแต่ถ้าเราจะไปเที่ยวต่อถ้าเราซื้อหอมแดงมันจะบูดปะ ชดโตนั่งกับโอชีนะ
からタイの皆さん知りたい。
นี่ร้านนี้ แปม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 あ、ちょっとข้าวเหนียวก็欲しいนะแคบหมู อยากได้แคบหมูจังเลย เราอยากได้หอมแดงอ่ะ เราอยากได้หอมแดงอ่ะเราชอบกินหอมแดง แล้วเจี๊ยบก็มาซื้อมะนาวอะไรก็ซื้อที่นี่นะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็หอม เราจะซื้ออันนี้เราอยากได้อันนี้ ที่บ้านเราหมดแล้ว เราอยากได้เส้นหมี่ด้วยอ่ะ เราอยากได้เส้นหมี่ มีน้ำจิ้มไก่
あるでしょ、でも、たくさん、ミルク。
ミルクじゃないよ。チキンのチリソース。
ああ。
ちょっと美味しいね。
最後はどうも。うん。
นี่เราก็ไปซื้อของข้างในมาถุงขาดจ้า ถุงขาด เราได้นี่มา เราได้มาม่ามานะคะ มาม่าหมูสับแล้วก็ มาม่าต้มยำกุ้ง เราก็ชอบอันนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวญี่ปุ่นก็มีนะแต่เรามีความรู้สึกว่าข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันยังไงอะเม็ดมันไม่เรียวๆเหมือนบ้านเราอะแล้วมันก็ไม่ค่อยมันเหนียวอะไรแต่มันไม่เม็ดมันจะกลมๆเนาะแล้วก็ ภูเขาทองไว้กินกับ ไข่ดาวนะคะ แล้วเราก็ชอบซื้อมะนาวด้วยเพราะว่าอันนี้มันไม่มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเขาจะมีแบบ lime แบบลูกใหญ่ๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเวลาเรามาเราก็จะมาซื้อมะนาวที่นี่แหละ แล้วก็ <laughs> นี่ หอมดาว ถุงโห หอมแดงจะซูมทำไมเนี่ยมัดก่อน เดี๋ยวหอมร่วง หอมแดงนะคะหอมแดงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นก็มีขายนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบก้อนใหญ่ๆอ่ะคล้ายๆหอมหัวหอมสีขาวมีหอมแดงเล็กๆเนาะไปทำกิน โย่ ได้มาแล้วไปเดินดูข้างในกันต่อเลยไป ดูดิมันแบบ มันเงียบมากเลยอะไปเดินฝั่งนู้นกันไหม ไปเดินดูเนาะ คิงคองจะถ่ายเจี๊ยบก่อนมีใครอยากดูเจี๊ยบ <laughs> มีแต่คนเขาอยากดูวิวกันไอ้อิกิมาโช
ないよ。
いいよ。Because ボンはフォーカスブちゃんでしょ。で皆さんブちゃんを見たくないよ。
そう。うん。
うん、เงียบเนาะ大黒。ゆっくりもいいよ。โอ้
うん。
เงียบเงียบนะ เออพี่คิงฮองกลัวเขาด่า แบบเราไม่ซื้อ <laughs> เออขอโทษนะเราแบบ <laughs> อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้ซูมแบบของขายตามร้านอะเออเพราะว่า เออแล้วเรา <laughs> คือมันแถวนี้มันเงียบเหงามากเว้ยแล้วเราพี่คิงคองก็ดูว่าเออดูไม่มีมารยาทแล้วถ้าเราจะเข้าไปเดินซูมของที่เขาขายแต่แบบเราไม่ซื้อเราไม่อุดหนุนเขาอะนางก็แบบว่าเออมันไม่มีมารยาทเนาะ อืมเงียบเนาะ ไม่มีคนเลย อันจิวโซโกมาเดโมいいね。うん。
เงียบๆใครจะ ก็ถ้าเกิดว่า ช่วงที่เราไม่ได้ถ่ายพิงของกดดันเราอยู่นะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงที่ เปิดประเทศแล้วนะคะ ก็เราก็หวังว่า kuromon market จะกลับมาคึกคักเหมือนก่อนหน้านี้เนาะ ตอนนี้ก็จะแบบ ไม่มี <laughs> มัน บอกตรงก็เหมือนว่าร้างไปเลยอะ ก็เหมือนว่าร้างไปเลย เฮ้ สงสารร้านค้าแถวนี้เนาะก็คือแบบ ก็เปิดไปก็ไม่มีลูกค้า แล้วก็คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยมาเที่ยว kuromon กันนะ เหมือนอย่างพี่ของเองก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็เลยแบบ นี่อะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือ พี่ของกับเรามีความรู้สึกว่า kuromon มันค่อนข้างแพงแล้วมันก็มีแต่แบบร้านที่แบบ เขาขายสำหรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาก็เลยจะแบบมาแต่ก็แบบไม่ได้ซื้อของอะไรอย่างงี้ เพราะว่าส่วนมากก็จะแบบ ส่วนมากก็จะแบบของก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้อะ เรามาจนถึงสิ้นสุดทางเลือก <laughs> นี่คุโยมองตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
だいぶ。
อันนี้ก็ kuromon market นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันแบบมันเงียบมากเลยอะขึ้นหน่อยสิ มันเงียบมากเลยอะเราสงสารคนที่เขาแบบ เขาแบบขายของเปิดร้านขายของกันอยู่ที่นี่เนาะก็อย่างที่บอกไปก็หวังว่าถ้าเกิดว่าเปิดประเทศแล้วหวังว่า kuromon market จะกลับมาคึกคักเหมือนก่อนหน้านี้นะคะยังไงเจียก็ไปแล้วขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโออะไรอย่างนี้เราจะไปพาเดินเที่ยวในญี่ปุ่นในโอซาก้ากันอีกเนาะเย้บ๊ายบาย
恥ずかしい。